สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มแชร์ของ TikTok กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดยอดแชร์น้อยๆอยากเพิ่มยอดแชร์นะคะ ดูเทคนิคนี้ตามไปได้เลย คลิกลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เราสามารถเลือกสรรใช้บริการด้านในกันได้เลย เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลย ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครเข้าไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลย เข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าในแล้วนะคะ ด้านแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย เราสามารถเลือกดูบริการด้านในกันได้เลยนะคะ ของแต่ละแพลตฟอร์ม ตรงนี้จะเป็นตัวทั้งหมดนะคะ ด้านในตรงนี้ก็จะมีทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ทางนี้กันเลยค่ะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น TikTok หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นเพิ่มแชร์นะคะ หมวดหมู่ของเพิ่มแชร์จะเป็นตัวนี้เลย บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆ ก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ ขอเลือกเป็น 1345 นะคะ 1,000 แชร์ในราคา 6 บาทเอง ตัวนี้นะคะ ตัวขวาด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ส่วนลิงก์วิดีโอตัวนี้ค่ะ เลือกวิดีโอที่จะใช้บริการกันได้เลย ก็เลือกเป็นวิดีโอนี้นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย เราเดินอยู่ที่ 100 นะคะ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ค่ะ ใส่นะคะ ไม่ถึง1บาทกดสั่งซื้อไปได้เลยค่ะ ระบบเด้งมาหน้าเขียวๆตรงนี้แล้วนะคะ ก็ได้รับการสั่งซื้อกันไปแล้ว รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดก็อยู่กันเลย พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์นั้นๆนะคะ ตัวส่วนค่ะ เมื่อท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าก็สามารถนำเลขในสถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมเงินก็สักครู่นะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 3 ช่องทางกันเลยค่ะ จะเป็นตัวสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ True Money Wallet Crypto นะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินต่างประเทศจะง่ายดายที่สุดเลยนะคะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ช่องทางการติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ยอดบริการเข้าช้านะคะ หรือเติมเงินไม่เข้านะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์นะคะ มาวางตรงนี้ได้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็ส่งเรื่องตรวจสอบกับทางแอดนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นช่องทางสแกนไลน์กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องทางที่รวดเร็วต่อการติดต่อข้อมูลต่างๆนะคะ ก็จะเป็นช่องทางที่รวดเร็วมากๆเลยค่ะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย จะได้รับโบนัส 5% ของทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆเลยนะคะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินมาครบ 500 แล้วนะคะ ก็สามารถดูซีรีส์ตรงนี้ได้ฟรีๆกันเลยค่ะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลย บริการนะคะ บริการทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันเลยค่ะ สามารถ ตรวจสอบดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เป็น 200 กว่าเลย ทางระบบใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยนะคะ ด้านในยังมีอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้นะคะ